สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง mouthpiece Meyer New York ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม mouthpiece ยี่ห้อ Meyer นะครับเป็นแบรนด์ของอเมริกาเนาะที่มีประวัติยาวนานมากนะครับ คู่กับวงการแจ๊สนะครับ แล้วก็เป็น mouthpiece เรียกว่าเป็นแบบ sound signature ของ alto sax เลยนะครับ แต่วันนี้ผมได้มานะเป็นเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเป่าให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็ Meyer เนี่ยจริงๆมันมีหลายรุ่นนะครับ หลายยุคมากนะครับ เพื่อนๆเราจะดูยังไงนะครับว่า Meyer ของเราอ่ะมันเป็นยุคไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเนาะก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ผมมีหนังสือขายของนะครับผม ก็จะเป็นหนังสือ Triad นะครับ Diatonic Exercise นะครับรวบรวมไว้ 24 pattern นะครับมือแซกท่านไหนนะครับที่อยากปูพื้นฐานทางดนตรีนะครับผมให้มีพื้นฐานที่แน่นขึ้นนะครับ สามารถนำไปต่อยอดกับการเล่นได้หลาย ๆ สไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ๊สคลาสสิกหรือป๊อปนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ จะเป็นไฟล์ PDF ราคา 250 บาทครับผมมีประมาณ 100 หน้านะครับผม เมาส์ Meyer ที่ผมได้มานะครับ จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมได้มาพร้อมกับ ligature ของเขาเลยนะครับ คือ Meyer ในบ้านเรานะครับผมต้องบอกว่าในยุคเราดีกว่านะครับ ที่เราพบเจอกันส่วนมากนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูตำแหน่งนะครับของด้านนี้นะครับของ mouthpiece นะครับ มันจะเขียนว่า Make in USA นะครับ ถ้า mouthpiece มันเขียนว่า Make in USA อย่างนี้นะครับ มันจะเป็น Meyer รุ่นที่ผลิตหลังปี 1971 เป็นต้นมานะครับ อันนี้คือจุดแยกง่ายๆเลยระหว่าง Meyer ยุคปัจจุบันนะครับกับ Meyer นิวยอร์กนะครับผม ทีนี้ Meyer นิวยอร์กนะครับมันจะผลิตช่วงปี 1960 นะครับเป็นต้นไปจนถึงประมาณก่อนปี 1971 เนาะถึงกลางปี 1970 นะครับตัวพวกนั้นนะครับมันจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่านิวยอร์ก USA ไม่ใช่ Make in USA นะครับ อันนี้คือวิธีการแยกขั้นแรกนะครับผม แต่ทีเนี้ยไอ้สองรุ่นที่พูดไปนะครับ มันไม่ใช่รุ่นที่แพงของ Meyer นะ คือ Meyer เนี่ยมันจะเป็นเมาส์ที่ นัก alto เป่าหลายคนนะครับ คนดังๆ อย่างเช่น Cannonball นะครับ อย่างเช่น Sonny Stitt นะครับผมสองคนนั้นเขาไม่ได้ใช้ Meyer 2ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เขาใช้ Meyer Bros นะครับ Meyer Bros คือดูยังไงนะครับเขาจะเขียนว่า Meyer ตรงนี้มันจะมียี่ห้อ Meyer อยู่ใช่ไหม ตรงใต้คำว่า Meyer เนี่ยลงมานิดเดียวมันจะมีคำว่า Bros ครับ BROS เหมือน Brother อะไรเงี้ยมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เนี่ยมันต้องมีคำนี้นะครับ มันถึงจะเป็นรุ่นที่แพงของ Meyer นะครับ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเพื่อนผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันมี 3 รุ่นใช่ไหมครับ ก็คือรุ่นปัจจุบัน Make in USA รุ่น New York USA แล้วก็ Meyer Bros นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีรุ่นก่อนหน้า Meyer Bros อีกนะ มี True File มีอะไรนะครับ แล้วก็รุ่นหลังจาก Made in USA เนี่ยเขาก็ทำหลายรุ่นเช่นกันนะครับ มันจะมีตัวแบบ New York Limited อะไรเงี้ย มันจะมีคำว่า New York อยู่ด้านหลังแทนนะครับผม อันนี้ก็แยกกันไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆซื้อ Meyer เนี่ย เพื่อนๆก็จะสามารถดูคร่าวๆได้ละว่า Meyer ที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ นะครับผมโดยดูจากเฉพาะภายนอกของเมาส์นะครับผมแต่ทีเนี้ยผมไปดูในเว็บไซต์ของทาง Teowani นะครับมันก็จะมีรายละเอียด detail ข้างในเมาส์อีกเช่นกัน นะครับผมคืออย่างแรกเลยนะเขาบอกว่าไอ้รุ่น Meyer New York นะครับที่อยู่ก่อนหน้า Meyer Make in USA เนี่ยมันก็จะแบ่ง ออกมาเป็นอีก 2 รุ่นใหญ่ๆนะครับผมก็คือรุ่นช่วงแรกนะครับช่วง1ปีพันปี 1960 นะครับผมแล้วก็ช่วงท้ายใช่ไหมคือเขาบอกว่าข้างนอกเนี่ยมันดูคล้ายกันมากก็คือมันจะเขียนว่านิวยอร์กด้านหน้านะครับนิวยอร์ก USA ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าข้างในเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับซึ่งผมก็ดูไม่เป็นนะครับผมเพราะว่า detail ของ Teowani นะครับให้มาไม่เยอะมากเท่าไหร่ นะครับผมแต่จะมี detail หนึ่งที่เขาบอกนะครับก็คือช่วงไอ้พวกนิวยอร์กตัวยุคต้นๆ 1960 เนี่ยช่วง ตรงนี้นะครับผมตรงปลายนะครับ ตรงทอตรงเนี้ยมันจะแทบไม่มีเลย นะครับมันจะน้อยเล็กมากนะครับผมน่าจะเป็นหมายถึงแบบขอบตรงเนี้ยขอบด้านบนตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเรียกว่าน้อยหรือยัง นะครับผมและตัวที่ผมได้มานะครับเป็นมือสองที่แบบ จากญี่ปุ่นที่มันมีการแบบมีรอยอยู่ใน chamber นิดนึงเหมือนในห้องเครื่องของเขาไม่ได้สภาพสมบูรณ์มากเท่าไหร่นะครับ พอมันมีรอยข้างในใช่ไหมผมก็เลยไปขัดอีกด้านหนึ่งนะครับให้มัน balance กันด้วยนะครับผมมันจะเป็นอยู่ตรงช่วง hub ที่อยู่ตรงด้านล่างตรงนี้ นะครับจากพื้นเนี่ยไปตรงถึงรูตรงช่วงเนี่ยของผมมันมีตำหนินิดนึงผมก็เลยขัดเพิ่มไปด้วยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมเรื่องของ Meyer ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์บอกกันได้นะหรือว่าผมมีอะไรตกหล่นหรือพูดผิดตรงไหนก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆท่านอื่นนะครับกับเรื่อง Meyer เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเป่าฟัง sound กันดีกว่านะครับผมคือตัวที่ผมได้มานะครับผมจะเป็นเบอร์8นะครับซึ่งจะใหญ่กว่าเบอร์ที่ผมใช้ปกติอยู่นิดนึงปกติผมจะเป่า D'Addario นะครับเบอร์ 7M นะครับผมอันนี้ได้มาเบอร์ 8 นะครับผมแล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือ Meyer เนี่ยห้องเครื่องเขาจะมีหลายขนาดเนาะมี medium large small นะครับแล้วเหมือนในเว็บไซต์ Teowani ก็จะบอกว่าไอ้ small เนี่ยมันก็มีอีก 2 แบบด้วยนะมี small เล็ก small ใหญ่อะไรไม่รู้ของเขานะครับที่ว่ามันจะต่างกันนิดนึงนะครับแต่ทีนี้ตัวที่ผมได้มาเป่าให้เพื่อนๆฟังนี้จะเป็น medium นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเทียบกับตัว D'Addario ผมกันครับว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้เมื่อกี้คือ D'Addario นะครับผมเดี๋ยวลองเปลี่ยนไปเป็น ไอตัว Meyer กันนะครับจากที่ผมเป่ากับลิ้น Vandoren แต่ว่า เท่าที V16 นะครับผม เบอร์ 2.5 นะครับผมใช้ลิ้นไม่หนาเพราะว่าผมเป่า mouth กว้างประมาณหนึ่งนะครับพอใช้ลิ้นหนาเนี่ยมันทำให้ผมเป่าเสียงต่ำยากขึ้นนะครับแล้วก็ ผมไม่ได้ชอบอะไรอั้นๆมากเท่าไหร่ นะครับทีเนี้ยจากที่ผมลอง test ก่อนมาอัดให้เพื่อนๆดูเนาะคือไอตัว Meyer เนี่ย มันอ้วนกว่าตัว D'Addario ผมเยอะ ประมาณหนึ่งเลยนะครับคือผมไม่สามารถใช้ ligature ของ Vandoren ที่ผมใช้ประจำได้นะครับปกติผมจะใช้ ligature Vandoren MXO นะครับคือมันง่ายดี นะครับแล้วมันก็ไม่ทำให้ mouthpiece เป็นรอยด้วย นะครับผมมันใช้สะดวกดี นะครับผมก็จะใช้มาตลอดแต่ว่าพอเป็น Meyer อะ body มันอ้วนกว่านะครับมันใช้ไม่ได้ ผมก็เลยใช้ ligature ที่มากับตัวมันนะครับซึ่ง ligature vintage ของ Meyer เนี่ยถ้าเพื่อนๆดู หน้าตามันก็จะไม่เหมือน ligature ที่แถมมากับ Meyer ในยุคนี้นะครับผมแล้วพอผมไปหาข้อมูลอ่ะไอ้ ligature ของตัว Meyer นะครับที่หน้าตาประมาณเนี้ยแม่งก็มีหลายแบบนะครับบางรุ่นที่ผมได้มาเนี่ยจะไม่มีข้อความอะไรเลย แต่ว่าบางรุ่นนะครับก็จะมีคำว่า Meyer อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าต่างกันยังไงนะครับ ตัวที่ผมเห็นมันเป็น Alto หรือเปล่าหรือว่าอันนี้มันเป็นตัว ใหม่กว่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่า detail มันต่างกันละ เป่าสนุกมาก นะครับ คือผมรู้สึกว่า sound มัน bright กว่าตัว D'Addario ที่ผมใช้อยู่นะครับผม แล้วมันโปร่ง โปร่งกว่า ทีเนี้ย D'Addario ตัวที่ผมเป่าประจำอ่ะ ผมเป่ามาเกือบ 3 ปีแล้วนะกับเขาอ่ะ คือผมจะรู้สึกว่า เสียงเขา <laughs> พอลงต่ำๆอะครับเพื่อนๆมันจะ ช่วงตัวเล ช่วงประมาณเนี้ย แล้วพอเริ่มลงต่ำเนี่ย การ control ลมมันจะแบบมันต้องอึกหนึ่งอ่ะอึกหนึ่ง นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย smooth กว่าเวลาผมต้องลงต่ำนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย ผมอาจจะชอบแกนเสียง ของเขาน้อยกว่านิดนึง ผมรู้สึกว่ามันพอมัน bright มันโปร่งแล้ว มันกลวงกว่ามั้ง เหมือนแบบโครงสร้างของเสียงมันแบบ มันดูเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม แต่ไอตัว D'Addario ที่ผมเป่าประจำอ่ะมันจะเป็นก้อนที่ ไม่เหลี่ยมเท่า แต่ว่าไม่หนาเท่าอ่ะ คือมิติของเสียงโครงสร้าง ลักษณะมันคนละแบบกันในความรู้สึกผมนะครับผม แต่ถ้าเกิดคุยแค่เรื่องการ control อ่ะ ผมคิดว่าเขา control ไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนกลับอีกนิดนึง สนุกดีครับ ส่วนตัวชอบมาก แต่ว่าให้เปลี่ยนมาใช้เนี่ย อาจจะต้องคิดก่อน คือผมไปคุยกับน้องคนหนึ่งนะครับ คือ mouthpiece hard rubber เนี่ย มันจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเราใน การใช้งานเท่าไหร่ คือ hard rubber มันเป็นยางใช่ไหม แล้วมันไม่ได้ดี ต่อสุขภาพของคนใช้อะครับเพื่อนๆ ถ้าเอาจริง ๆแล้ว คือตอนที่มันเปลี่ยนสีอะมันปล่อย อะไรออกมาด้วยนะครับเพื่อนๆ คือเมาส์ยางเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนเมาส์ เป็นเมาส์อื่นที่มันไม่ใช่เมาส์ยางแล้วนะครับ อีกนิดนึง อันนี้ D'Addario นะ ก็จริงๆทั้งสองตัวมี character ที่ต่างกันประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ คือถ้าเกิด อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดคุยถึงเรื่องการ control อ่ะ คือผมมาอยู่กับ D'Addario มา 3 ปีแล้วผมก็จะชินกับเขานะครับ มันเหมือนเรารู้ใจกันอะว่าแบบ มันมีข้อเสียตรงไหนครับเพื่อนๆ คือผมรู้สึกเหมือนอุปกรณ์แซกอะมันคือร่างกายของเรา ทีเนี้ยพอเราอยู่กับเขามานานนะครับ เราจะรู้ว่าแบบ การเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย ร่างกายเราจะทำได้ ไม่ดี เราต้องโฟกัสตรงนี้เป็นพิเศษอะไรเงี้ย เราจะรู้ตรงจุดพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์ทีหนึ่งเนี่ย มันเหมือนเราเปลี่ยนแขนใหม่ เปลี่ยนนิ้วใหม่อะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์พวกนี้เยอะประมาณหนึ่ง นะครับ คือ ผมรู้สึกว่าตัว Meyer เนี่ย control ไม่ยากเลย นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย ผมเป่าเข้าไปเรื่อยๆ ผมก็น่าจะเจอจุดที่ผมอาจจะต้อง control ที่แตกต่างจากตัว D'Addario ผมหรือเปล่า นะครับ คือถ้าถามตอนนี้ผมก็คงอาจจะยังไม่เปลี่ยนนะครับผมอยากเอาเวลาไปซ้อม เรื่องอื่นมากกว่าที่จะต้องมาปรับตัวกับเมาส์ นะครับ ประมาณนี้ครับผมหวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆในการเลือกซื้อเมาส์ได้เพิ่มขึ้นนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ